สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับเพลงแค่คุณ ก็ลองมาฟังดูแล้วกันนะว่าจะเพราะหรือไม่เพราะก็ทนฟังหน่อยแล้วกันนะ รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือว่าตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ฉันได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเสียใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บ หนาว และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว โอ้โห เรื่องมันราวที่ได้เคยบอบช้ำ ทิ้งมันและโยนมันไปไกล แล้วในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเรา ไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No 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 ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว ลองให้แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ขอกันมานะ เพราะไม่พอก็ลองไปฟังดูแล้วกันนะจ๊ะ ไปละบ๊ายบาย